โอ้ยฉันเหนื่อยเหลือเกินไอ้ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ขอต้อนรับเข้าสู่ด่านเลเซอร์ ซึ่งตอนนี้แกติดอยู่ในความตาย ถ้าแกไม่สามารถผ่านด่านเลเซอร์นี้ได้ แกจะไม่ได้ไปเกิดอีกตลอดไป ขอแนะนำนะว่าฉันให้แก หนึ่งครั้ง อ๋อ ก็แค่ด่านเลเซอร์ง่ายๆเอง ก็แค่นี้เจ็บๆปัง โอเค กระโดดไปแค่นี้อ้ายจะไปยากละ ว้าวทุกๆด่านฉันได้อะไรมาด้วยเดียว ว้าวอันนี้ก็ได้มาเหมือนกัน เอ๊ด่านที่สามแล้วก็ได้เหมือนกันแฮะ มาถึงด่านสุดท้ายแล้วฉันก็ยังได้อยู่เลยอ่ะ อ่าพอแกประกอบเสร็จแล้วแกจะเห็นมันเป็น ว้าวนี่มันไม้กางเขนนี่นาแกจงไปเกิดได้ เออโบกผีร้ายก็เข้ามาแน่จริงอ่ะก็เข้ามาหาฉันสิ ว้า แก ตายแน่ ฉันจะบดกระยีแกเละเลยถ้าแกตายรอบนี้แกจะไม่มีวันไปเกิดอีกตลอดไปย่า ถูกไอ้หยุดหยุดทำพวกเราว้า เทปปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เฮ้ย วันนี้นะผมลงมาในนรกนะครับอยู่กับช่องชาไทยเกมมิ่งเอ้ยแล้ววันนี้ผมมาในนรกนะครับผมจะมาถ่ายนรกให้ดูว่ามีอะไรบ้างไอ้ช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วย ไอ้แกไม่ช่วยพวกเรางั้นเหรอไอ้เจอคนตกนรกครับรีบวิ่งครับไปช่วยพวกเรากันเลย แกไม่ช่วยพวกเรา แกจะต้องตายไปตลอดไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของร้านค้าผีสิง จบบริบูรณ์ และอย่าลืม กดติดตาม และอย่าลืมว่ามันจะมีภาคสองอีกในไม่ช้าเดี๋ยวนี้นะ อย่าลืมไปกด subscribe ด้วยเพื่อจะให้ภาคสองมันมาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ